สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pinlo29 ค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเดือนแห่งเทศกาล halloween กันแล้วนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากคลิปครั้งที่แล้วนะคะ ที่มีการรีวิวแล้วก็สวอชสีจาก palette จูเวียนะคะ จนลามปามกลายเป็นแต่งหน้าแบบ Inception ไป ก็เลยคิดได้ว่าเราควรทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแต่งหน้าฮาโลวีนทุกๆ สัปดาห์ ตลอดทั้งเดือนกันเลยดีกว่า ก็จะกลายเป็นช่วงใหม่ของช่อง pinlo29 นะคะ นั่นก็คือ Halloween Look of the Week ซึ่งจะเป็นอย่างไรนะฝากติดตามชมกันด้วยค่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าค่ะ ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยนะคะพี่ปิ่นได้แต่งลุคฮาโลวีนเนี่ยนะคะ เป็นลุคผีนางรำนะคะ ซึ่งเป็นผีที่พี่ปิ่นเนี่ยค่ะ กลัวที่สุดจริง ๆนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยนะคะ พี่ปิ่นก็จะมาแต่งลุคที่เป็นผีที่แบบว่าน่ากลัวไม่เป็นสองรองผีนางรำเลยจริงๆนะคะ ซึ่งนั่นก็คือหุ่น anatomy ในห้องวิทยาศาสตร์ค่ะ ในสมัยที่เรายังเรียนอยู่กันตอนเด็กๆกันเนาะในโรงเรียนเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะภาควิชาวิทยาศาสตร์บางโรงเรียนนะคะ ก็จะมีหุ่นกายภาคอะค่ะคือหุ่น anatomy ยืนอยู่หรือว่าแขวนอยู่ที่มันเป็นคนที่แบบว่าไม่มีผิวหนังก็จะเห็นแบบว่าเป็นมัดกล้ามเนื้อแล้วก็เป็นแบบพวกอวัยวะภายในเพื่อให้เราได้เรียนรู้กันน่ะถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกอะ insert ภาพเนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ยคือแม่งหลอนน่ะคือถ้าเกิดว่าใครชอบอ่านการ์ตูนนะในสมัยหนึ่งมันจะมีการ์ตูนที่ชื่อว่านูเบแล้วเขาก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องผีอะไรประมาณนี้นะซึ่งมันสนุกมากมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับตำนานผีเฮี้ยนในโรงเรียนนะและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีตอนนี้ด้วยตอนหุ่น anatomy มีชีวิตอะโอ้โห โคตรหลอนอ่ะแล้วนี่ก็จะเป็นเล็บของเราในวันนี้นะคะ เนี่ย <laughs> ก็จะมีแบบกล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อบนใบหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยแบบ detail <laughs> ก็คงจะต้องขอบอกก่อนนะคะว่าพี่ปิ่นอะไม่เคยแต่ง <laughs> ลุคนี้นะคะก็แต่ก็คือแบบดันคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาแล้วมันติดอยู่ในหัวคือแบบยกเลิกไปก็ไม่ได้คือมันเหมือนกับว่าไม่สิฉันต้องทำอ่ะท้าทายขั้นสุดทีแรกอ่ะก็คิดว่าจะแต่งไปด้วยแล้วก็เล่าเรื่องผีไปด้วยแต่ดูจาก detail ขั้นสุดตรงนี้แล้วเนี่ยค่ะก็คิดว่ามันเป็นงานที่ต้องใช้สมาธิขั้นสูงมากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คงจะไม่เล่าเรื่องผีแล้วกันนะคะขอแต่งไปแบบเงียบๆคนเดียวนะมาก่อนที่จะแต่งเป็นคุณพี่เขาได้นั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราคงจะต้องขออนุญาตคุณพี่เขาก่อนนะคะก็เขาเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่มีวัตถุประสงค์ในการลบหลู่ดูหมิ่นใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าเราต้องการที่จะนำเสนอเป็นผลงานศิลปะนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยพี่ปิ่นขออนุญาตนะคะอ้างอิงหรือว่าใช้ท่านเป็น reference ในการแต่งหน้าในครั้งนี้นะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะเราต้องมาบวชกันก่อนจ้ะก็คือจะมีคิ้วไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะต้องลบคิ้วออกนะคะก็ในการลบคิ้วตรงนี้เนี่ยค่ะเราก็จะใช้เป็นกาวแท่งแบบนี้นะคะต้องใช้เป็นแบบปลอดสารพิษตรงนี้ด้วยนะคะ non toxic อะไรพวกนี้นะคะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่เราจะต้องใช้แถวแถวดวงตาอุ้ยตื่นเต้นเนาะจริงๆพูดจริงๆตื่นเต้นมาก <gasps> มาเริ่ม ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะเดี๋ยวดูแล้วนะ <laughs> บอกแล้วว่ามันใช้สมาธิสูงเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ค่ะให้มันแบบกลายเป็นพื้นผิวเดียวกับผิวหน้าเราไปนะประมาณนี้นะคะแล้วก็ข้างนี้ด้วยเช่นเดียวกัน บัวจ้า ในช่วงระหว่างรอให้คิ้วแห้งเดี๋ยวเรามาลงรองพื้นให้ทั่วหน้ากันก่อนนะคะ เป็นคนกลัวผีแต่ก็ดันชอบเรื่องอะไรแบบเนี้ยคือแบบกลัวผีแต่ว่าชอบฟังเรื่องผีชอบดูอ่านการ์ตูนผีแล้วก็เลี้ยงแมวไงเวลาที่มีแมวมานอนด้วยอ่ะเวลาที่เรานอนคนเดียวอ่ะทุกครั้งอ่ะมันจะรู้สึกอุ่นใจมากเว้ยเหมือนแบบเป็นยันกันผีอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเข้าห้องน้ำกลางดึกก็คือต้องเอาแมวไปด้วยอ่ะโอเคลงรองพื้นเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปิ่นก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคือต้องการเนื้อแน่นๆนิดนึงนะเพื่อที่จะแบบถมคิ้วให้หายไป <laughs> มา เราแบบเป็นคนคิ้วเยอะด้วยไงไม่รู้จะแบบสามารถบวชได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็อาจจะยังคงเห็นเป็นเส้นๆอยู่นะไม่เป็นไรหรอกเนาะเฮ้ยแต่ดูในกล้องนี่คือแบบคิ้วจะหายไปเลย โอเคพิธีการบวชน่าจะพอแล้วนะคะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นลิปสติกดินสอแบบนี้เนี่ยนะคะสีออกแนวแบบแดงๆส้มๆอมชมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะคือแบบว่ามาร่างในส่วนของลายเส้น โอเค ได้ลายเส้นมาแล้วนะคะเอาละค่ะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะใช้สีส้มกับสีแดงเข้มๆแบบส้มอิฐอะไรประมาณนี้ค่ะในการแบบมาระบายสีกล้ามเนื้อกันนะก็ที่ปิ่นจะใช้ก็จะเป็น2ตลับนี้ของ 4U2 ค่ะอันนึงจะเป็นสี ME Hot Baby นะคะกับอีกอันนึงจะเป็นสี C9 Love on Top นะคะเดี๋ยวปิ่นจะใช้สีนี้ก่อนสี C9 Love on Top เส้นนี้ก็จะย่อนคล้อยตามอายุ <laughs> ก็คือแบบแก้มเหี่ยวหรือไม่เหี่ยวเนี่ยขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อตรงนี้ <laughs> ว่าจะดึงขึ้นได้มากแค่ไหน แต่งไปเหมือนได้เรียนกายภาพไปด้วยเอาละค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวพี่ปิ่นก็จะใช้เป็นสี นี้ อะไรอะ M6 Hot Baby Babe เนี่ยค่ะสีจะออกแนวส้มๆซึ่งก็จะแรงประมาณนี้เลยทีเดียวนะคะอ่ะต่อเลย ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มใช้เป็นลิปสติกสีแดงเข้มๆก่ำๆหน่อยๆนะคะแล้วก็แบบสีแดงให้มันอมส้มๆหรือว่าชมพูก็ได้นะคะให้มันแบบดูเป็นกล้ามเนื้อแล้วก็เดี๋ยวมาฝนให้มันเป็นเส้นๆกันแล้วก็ดูกันค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะคะก็จะใช้ลิปสติกนะคะโดยใช้พู่กัน ปลายแหลมประมาณนี้นะคะ ในการแบบมาวาดให้มันเป็นเส้นกล้ามเนื้อซึ่งสีแรกที่พี่ปิ่นจะใช้นะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Maybelline Super Stay Ink Crayon ค่ะสีอะไรวะซื้อมานี่ไม่เคยรู้เลยสี45มั้งไม่รู้ประมาณนี้สีประมาณนี้ค่ะ เนี่ย ประมาณนี้แดงๆ แล้วก็ใช้ eyeliner pencil ที่เป็นสีขาวแบบนี้นะคะในการแบบระบายตรงช่องเนี้ยช่อง ออกแนวแบบเป็นเส้นเอ็นไขมันอะไรประมาณนี้ อ๋อลืมบอกอันนี้พี่ปิ่นใช้เป็นของ NYX นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ปิ่นจะใช้อายแชโดว์สีดำนะคะในการแบบแรงเงาตรงส่วนต่างๆให้เข้มขึ้นอีกทีหนึ่งสีดำกับสีน้ำตาลใช้ปนปนกันไปนั่นแหละ เสร็จแล้วพี่ปิ่นก็จะใช้อายไลเนอร์สีขาวนะคะในการแรงเงาให้มันแบบดู นะชัดขึ้นเป็นมิติมากขึ้นค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือลุคหุ่น anatomy บริง เป็นไงล่ะแบบ มัดกล้ามนงกล้ามเนื้ออะไรต่างๆแบบเป็นครั้งแรกนะคะก็อาจจะยังไม่สวยปิ๊งอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าก็แต่งไปเดิน halloween ได้พอได้อยู่คือพอแต่งแบบนี้แล้วมันก็นึกถึง Attack of Titan เป็นการ์ตูนในดวงใจที่ชอบมากที่แบบว่าปีหนึ่งออกตอนหนึ่งได้มั้งรอจนแก่ปูนนี้แล้วยังไม่จบสักทีเลยนะค่ะก็แต่งแบบนี้เนี่ยค่ะแบบพอคร่าวๆในช่วงเทศกาล halloween ก็พอกุบเก๋ได้อยู่นะแม่สุดท้ายนี้นะคะหวังว่าคงจะชอบลุคนี้กันนะคะลุคหุ่น anatomy นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดแชร์พี่ปิ่นด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปใหม่มาแล้วนะคะค่ะสำหรับวันนี้พี่ปิ่นก็คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ